สวัสดีค่ะ วันนี้เนิร์ดพาชมนะคะ 2 คันด้านหลังนี้นะคะ เป็นตัว 4 ประตู HI-LANDER นะคะ เกรด Z นะคะ ทั้ง 2 คันเลย เป็นบอดี้ใหม่ล่าสุดของเรานะคะ ตัว 2024 เดี๋ยวเนิร์ดจะพามารีวิวทั้ง 2 คันนี้นะคะว่าตกแต่งแตกต่างกันยังไงบ้าง เดี๋ยวเริ่มตั้งแต่คันด้านซ้ายก่อนนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะมีในตัวของการเปลี่ยนล้อแม็กนะคะ เป็นตัว TE 37 XT นะคะ คันนี้นะคะจะใส่ยางดีเซนตินะคะ ก็จะเป็นทรงเดิมจากโรงงานเลยก็คือไม่ได้โหลดนะคะ ก็ลูกค้าใช้งานไม่อยากโหลดก็คือเป็นล้อใหญ่ยางใหญ่ ก็ตัวนี้เป็นตัวบอดี้ใหม่ล่าสุดนะคะ ภายในของเราก็ ใหม่เหมือนกันนะคะ ที่แปลกใหม่ไปเลยก็จะเป็นในตัวของบุหลังคาด้านบนนะคะ ตัว Z ของเรานะคะ คุมโทนนะคะ เริ่มตั้งแต่ราวจับนะคะ เป็นสีดำใหม่เลย เริ่มตั้งแต่เกรด Z นะคะ จนถึงตัวท็อปเลย เดี๋ยวเราพาไปดูอีกคันหนึ่ง เดี๋ยววนมาข้างหลังนะคะ อีกคันหนึ่งนะคะก็จะเป็นสายซิ่งนะคะสองคันนี้นะคะ แต่งจบมาจากร้านน้ากระบวนการยางนะคะ ทั้งสองคันเลย อีกคันหนึงก็เป็นไฮเลอร์เกรด Z เหมือนกันนะคะ คันนี้นะคะก็จะมีการเปลี่ยนล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็ก N5 นะคะ S โอแมนโอ N5 นะคะ RSR นะคะ จะเป็นใส่ยาง 2555 นะคะ สเต็ปโหลดก็จะเป็น 24 สเต็ปวัยรุ่นเลย 2 คันนี้ก็จะแตกต่างกันที่คันนี้นะคะ ไม่ได้โหลดจะเป็นทรงเดิมนะคะ ส่วนคันนี้เป็นโหลดหน้า 2 หลัง 4 ถ้าลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแนวทางนะคะ ถ้าลูกค้าชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนก็สามารถ inbox เข้ามาหาเซลล์เนิร์ดได้ อยากได้ทรงไหนเราจัดให้ได้หมด อยากแต่งร้านไหนเราจัดให้ได้หมดนะคะ สำหรับโปรโมชั่น 2 คันนี้นะคะ จัดโปรดาวน์เริ่มต้นอยู่แค่ 69,000 บาทเท่านั้น ลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาได้เลยค่ะ เบอร์โทร 0811421887 ฝากไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ